ผมยกปุ๊บปุ๊บวางนะ
พอเป็นควายเลย
เปิดละเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเครื่องเสียงเลย เปิดเลย
เดี๋ยวสายยังไม่ได้ต่อเล่นเมื่อคืนยังสายมาดูพี่ ไปบุญ
หักนี่เลยนะ
เดินไปนู้น
วาง
คนละข้าง
คนละข้างเดี๋ยวใจเย็น เอา
บิด
ฮะ ยกชาตรี ห้าตัวเท่ากับไอ้นี่ตัวหนึ่ง
โอ้โหแล้วคิดดูว่าสงกรานต์อ่ะ สามสี่สิบห้าสิบเจ็ดมึงยกกันคุยชกอ่ะ
ประมาณกี่โลพี่นะ
ฮะ
หนักเลยนะ
หนักครับ
ชาตรีห้าตัวเท่ากับไอ้นี่ตัวหนึ่งอ่ะถ้ารวมห้าตัวแล้วไอ้นี่ยังหนักกว่าห้าตัวอีกชาตรีอ่ะ
นี่แค่หมื่นเดียวถ้าหมื่นสองอย่างขนาดวะ
ไอ้นี่แปดพันห้า
นี่ดิ
แปดพันห้า หมื่นสองเขาไว้ขับดอกสามสาม เขาทำมาไว้ขับดอกสามสามมาดิ
โอ้โหทับเลย
นู้นนิดเหรอ
ไอ้นี่ยกไอ้นี่ แปดตัวนี่เท่ากูยกเล่นได้ทั้งวันเลยนะไอ้เหี้ย
เอา ยก เอา เอา
ลงเอาออกไป
กล่องดำ
ไปกองไหน
กล่องดำกล่องดำไปไหน
นี่โซนตรงกลาง
ตอนนี้เลยใช่ไหม เดี๋ยวหน้าไป
ยกคนเดียวเลยลุง
นั่นไง
ไอ้นี่ก็เดี๋ยวพอนั่นเขาเต็งเข้ามาครอบ
มา จะกล้าทำไมยังไม่ได้ ใช้โทรศัพท์ใครตกวะ ได้ยินเสียงซัก
ไม่มีหรอกเหยียบไม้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 นี่นี่ หน้าแปะด้วยไว้ ถอยหลังนะ ถอยหลังมาที่ เออ ยกเต็มก็ชอบ
ร้อนด้วย ร้อนนะจะนอน
ข้ามไปโน่นเลย
เอาคุมไว้